อรุณสวัสดิ์ในเวลาสว่างณเมืองผู้ดีขอเจริญพรเหล่ากัลยาณมิตรทั่วโลกทุกท่าน ทินะชัจโจปิเจโหติ อุทธาตา ทิติมา นะโรอาจา ระสีละสัมปันโน นิเสอัคคีวะ ภาสติ คนเราถึงมีชาติกำเนิดต่ำแต่หากขยันหมั่นเพียรมีปัญญาประกอบด้วยอาจาระ และศีล ก็รุ่งเรืองได้ เหมือนไฟ ถึงอยู่ในคืนมืดก็สว่างไสว กลับมาพบกับรายการเกร็ดธรรมะคุณครูไม่เล็กในยามเช้าเพื่อเป็น กำลังใจเป็น แง่คิดสะกิดใจและ นะครับเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอ่ะจัดระเบียบหน้าตา อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง นะ แล้วก็ ยิ้มนะนะผู้เทศก็ยิ้มด้วยยิ้มยิ้มหรือยัง ยิ้มแล้วรวยนะยิ้มรับความสำเร็จมิน่าเรารวยตลอดเลย <laughs> สุนทรพ่อ วันพรุ่งนี้ขึ้นอยู่กับวันนี้ หากทำดีต้องได้ต้องดีสิลูกเอ้ย มันขึ้นอยู่กับเราใช่อื่นเลย อยากสเบยก็ทำให้ใจสบาย ดีไหมดี นะฮะ พอเราได้รับฟังคุณครูไม่เล็ก หลายๆ ความต่อเนื่องที่ผ่านมา จะพบว่า พอเวลาท่านพูดเรื่องพระพุทธเจ้าหรือ พูดเรื่องพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ เราก็จะได้แง่คิดมุมมองที่มันตีกลับมาถึงวัดพระธรรมกาย ถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่สุดแห่งปัญญาบารมี หรือว่า ที่สุดแห่งการที่ออกมาปกป้องหมู่คณะรับผิดชอบต่อหมู่คณะ <coughs> ทุกครั้งที่ คุณครูไม่ไม่เล็กเนี่ย ท่านเล่าเรื่องคุณครูไม่ใหญ่หรือว่าคุณยายก็ตามนะ ท่านเล่าไปท่านก็จะยิ้มยิ้มไปตลอด มันพบมันมันมันพบได้อย่างนึงว่า ท่านมีความสุข นะ และท่านก็จะชื่นชม ด้วยความจริงใจแบบต้องบอกว่า นับล้านล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ละแต่ละคำพูดคำจาที่ท่านพูดออกมา บ่งบอกถึงความเคารพนบนอบอ่อนน้อม นะและความนับถืออันเป็นที่สุดจริงๆ <coughs> ทำไมทำไมเป็นแบบนั้น นะ ความพิเศษของวัดพระธรรมกายคืออะไรนี่ ท่านพูดใหม่ ความพิเศษของวัดพระธรรมกายคืออะไรทำไมถึงแตกต่างจากวัดทั่วๆไป นะประเด็นนี้สำคัญมากนะ เราได้ปูชนียาจารย์ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมี พวกเราเนี่ยต้องดูเป็นแบบอย่างคือ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร พระผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านเป็นพระแท้ เป็นมหาเถระของยุค ถือว่าเป็นปรมาจารย์ในในด้านยุคในการภาวนาในยุคนี้ ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ให้กับพวกเราดู อย่างนี้ นะท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการค้นคว้าวิชาธรรมกายกลับมา ให้กับชาวโลก นะในยุคนี้ แล้วท่านก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการเผยแผ่ วิชาธรรมกายด้วย ถามว่าถ้าไม่เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการ ทำ วิชาธรรมกายหรือเผยแผ่วิชาธรรมกายจะเจอคุณยายไหม ไม่เจอ นะ เราเราเนี่ยลงมาเป็นหมู่คณะใหญ่ วันที่หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่เนี่ยท่าน ท่านเข้าไปเจอผัง นะผังอะไร ผังในอดีต นะ เวลาหลวงพ่อท่านคุณครูไม่เล็กท่านเดินตามคุณครูไม่ใหญ่นะ แล้วคุณครูไม่ใหญ่ท่านชี้ที่ไรนะหยุดยืนอยู่นะอยู่นิ่งๆนะ ยืนอยู่นิ่งๆนะ คุณครูไม่เล็กท่านก็บอกว่า งานเข้าแล้ว <laughs> คือยังไง คือท่านออกไปเดินแล้วยืนยืนยืนแล้วนิ่งๆแล้วมอง ต้องมีอะไร รู้ใจกันขนาดนั้นต้องมีอะไร พอเห็นปุ๊บมีอะไรเช่น ในอดีตผัง สองพัน ไร่เนี่ยนะ ตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็น เจ้าของพื้นที่ สองพัน ไร่ ท่านไปยืนท่านท่านบอกว่า หลวงพ่อตะ ต่อไปเนี่ย นะเราจะต้อง ไปตามลูกๆกลับมา นับล้าน นับล้านล้านคน ที่ลงมาเกิดพร้อมๆกัน เอาละ ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในห้าร้อยไร่ใช่ไหม นะจู่ๆจะบอกว่านับล้านล้านคนแล้วยังไงต่อ มองหน้าเสร็จปุ๊บก็ มาบอก พื้นที่ทั้งหมดนั่นนะ นะ ทั้งหมดเนี่ย สักหมื่นไร่ สักหมื่นไร่นะ คุณยาย ทราบ เอางั้นเลยท่านเอางั้นเหรอท่าน ชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ นะมีหวังตายได้นะ นะพอ ลุยเอาจริงๆปุ๊บ สองพันไร่ หลวงพ่อตาก็บอกว่า แค่นี้ก็หืดขึ้นคอแล้ว สองพันไร่มันก็จะเอาตายแล้ว คือผังในอดีตนะหมื่นไร่ แต่ผังปัจจุบันได้แค่สองพันไร่ ท่านบอก ดูสิ ดูพญามารแล้วก็ดูบุญบารมี นะที่ เหลือแค่ สองพัน ไร่ ขนาดแค่ สองพัน ไร่ท่านยังไม่ได้หลับตาทำ ทำวิชาเลยนี่ตรงนี้ นะ เนี่ยพอเวลาท่านเล่ามาท่านก็เล่าครูบาอาจารย์เป็นแบบนี้ คือทุ่มสร้างบารมีแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นะ จนกระทั่ง หลวงปู่ท่าน ลาโลกไป ก่อนจะลาโลกไปก็สร้างศิษยานุศิษย์ที่ท่านชื่นชมมากคือ คุณยายอาจารย์ของเรา ซึ่งอย่างที่เราได้ยินมาแล้วว่า ท่านชื่นชมคุณยายของเราว่าเป็นหนึ่งไม่มีสอง ทำไม เป็นหนึ่งไม่มีสอง นะ ก็เพราะคุณยายของเราเนี่ยเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการศึกษาวิชาธรรมกาย ในการศึกษาค้นคว้าธรรมะ ตามที่ท่านอบรมสั่งสอน นะเอาชีวิตเป็นเดิมพันตามท่านด้วย ท่านจึง ได้บอกว่าคุณยายเนี่ยเป็นหนึ่งไม่มีสองพูดง่ายว่า เดินทับรอยเท้าครูบาอาจารย์แบบเก้าต่อเก้ากันเลยทีเดียว นะหลวงปู่เดินไปทางไหนก้าวอย่างไรคุณยายก็เดินไปทางนั้นและก้าวอย่างนั้น เดินซ้ำรอยหลวงปู่ตลอด จึงบอกว่าเป็นหนึ่งไม่มีสอง นะ พระเดชพระคุณหลวงปู่ เป็นปฐมเหตุ ให้เกิดวิชาธรรมกาย ท่านเอาชีวิตเบิร์นเดิมพันให้ ให้ชาวโลกดู ในยุคนี้ แล้วท่านก็เป็นปูชนียาจารย์ของ คุณยายอาจารย์ของเราด้วย คุณยายอาจารย์ของเราก็ต้องเรียกท่านว่า เป็นลูกศิษย์ที่ท่านสามารถถ่ายทอด เอาอุดมการณ์ นะคือสิ่งที่ หลวงปู่ท่าน นึกคิดปรารถนาอยู่ในใจเนี่ยคุณยายสามารถเอาถ่ายทอดมาได้หมด นะ ถ่ายทอดเอาอุดมการณ์คือ การเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการศึกษาค้นคว้าวิชาธรรมกาย เช่นเดียวกับ พระเดชพระคุณหลวงปู่เลย นะเพราะฉะนั้น เราเนี่ย โชคดี ที่เรามีปูชนียาจารย์ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน และเป็นต้นกำเนิดของวัดพระธรรมกาย นี่ นะเพราะ สองท่านนี้ นะ อีกทั้งในขณะนี้ เราก็เห็น หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ ของเรา ท่านป่วยตลอดเลย นะท่านป่วยตลอด ไม่ว่าจะป่วยแสนป่วยอย่างไรก็ตาม แต่ท่านก็ เวลาเจอลูกก็ ยิ้ม แจ่มใสตลอด หลวงพี่ชอบจังเลยตอนที่ คุณครูไม่เล็กเนี่ย ท่านรับญาติโยมรับแขกญาติโยม แล้วท่านตอนนั้นเนี่ยปีสี่สองอ่ะ วัดมีเรื่อง เรื่องขึ้นลงขึ้นศาล ท่านต้องแก้ปัญหาตลอด ตื่นแต่เช้า ก็มีแขกมา กราบเรียนปรึกษาปัญหา นะ กว่าจะรับแขกเสร็จนู่นน่ะตีหนึ่งนู่นน่ะ แล้วเป็นอย่างนี้ทุกวัน ฉันเช้าฉันเพลอย่าให้ว่างทีเดียว ขนาดฉันไปยังมีโยมมานั่งคุย นะเรื่องอีก ข่าวข่าวปัญหาหรือว่าการแก้ไขต่างๆเล่นเอาท่าน ป่วยแล้วกัน ให้น้ำเกลือ นะ หลวงพี่ถาม พ่อครับ มันจะไหวเลยครับ ท่านบอกเฮ้ย ป่วยอ่ะมันภายนอกป่วยแค่กาย แต่ใจข้าไม่ป่วยเว้ย นะไอ้ที่มาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยใจป่วย กายไม่ป่วยแต่ใจป่วย นะพอฟังแล้วเนี่ยเออเนี่ย คุณครูไม่ใหญ่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะป่วยแสนป่วยอย่างไรก็ตามแต่ท่านก็ยิ้มแจ่มใสตลอด ออกมาพบกับเราที่หน้า ดี เอ็ม ซี ในสมัยนั้นนะออกมาพบกับเราที่หน้า ดี เอ็ม ซี ทุกคืนไม่เคยขาด นะ แม้แต่วันอาทิตย์วันบุญใหญ่ ท่านก็มานะ ไม่เคยขาดเลย มาพบกับเรา เช้าจรดเย็นแม้สุขภาพท่านไม่ดี มีไหมข้อแม้อุปสรรค ไม่มีข้อแม้เงื่อนไขไม่มี แต่คุณยายของเราเนี่ยก็ฝึกท่านแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับเหมือนกับคุณยายเช่นกัน คุณง่ายหลวงปู่ฝึกยายมายังไงคุณยายก็ฝึกหลวงพ่อแบบนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ท่านจึงเป็นต้นแบบเป็นนักสร้างบารมีแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันให้พวกเราดู ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ให้เห็นครูบาอาจารย์ วัดพระธรรมกายเนี่ยเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมีแบบนี้ เพราะฉะนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเขาจึงทำอะไรเรา ลำบาก เพราะเราเนี่ยทุ่มใจทำ ทุ่มใจสร้างวัดทุ่มใจสร้างบารมี นี่เป็นโชคดีของพวกเรา ที่เป็นศิษย์วัดพระธรรมกาย คือ มีปูชนียาจารย์ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน นะ ที่ละโลกไปแล้วถึงสองท่านแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีเลือดมีเนื้อนะให้เราเห็นอยู่กับตา ยังมาเทศให้เราดูด้วย พูดง่ายหลวงพ่อก็ยังอยู่ มาอบรมให้เราเป็นประจำนะอยู่อีกหนึ่งท่านเรายังโชคดีขนาดไหน เคยถามตัวเองบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่เคยถามก็ถามเสียเดี๋ยวนี้ แล้วเราจะรู้ว่า ตัวเรานี่ก็บุญเยอะนะ นะตัวเราเนี่ยก็บุญใหญ่ไม่น้อยเหมือนกัน ถ้าไม่มีบุญเนี่ยคงไม่ได้มาเจอมาเจอหรือไม่ได้มาเป็นลูกศิษย์ลูกหา ของผู้ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน นะเป็นต้นแบบในการสร้างบารมีของพวกเรา ยิ่งกว่านั้น อยากจะชี้ให้เห็นว่าการที่จะประสบความสำเร็จในในชีวิต จริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน วัดก็ตาม นะมีหลักสำคัญอยู่ข้อหนึ่ง คืออะไร ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เอาไปดูเถอะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์สำคัญสำคัญของโลกกี่ท่านกี่ท่านก็ตาม ทั้งหลายเหล่านั้นต่างเอา ชีวิตเป็นเดิมพัน ทั้งสิ้นครับ นะเป็นนักทำงาน ในอดีต ผู้ที่กอบกู้โลกกู้ชาติในอดีต เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการปกป้องชาติปกป้องโลกทั้งนั้นแหละ รวมทั้งการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระศาสดาแต่ละท่าน ก็เอาชีวิตเป็นเป็นเดิมพันทำทั้งสิ้น แต่มีอยู่แต่มีข้อแม้อยู่นิดหนึ่งนะ อยากชี้ให้เห็น การวางแผนชีวิตเป็นเดิมพันในการทำงาน มีด้วยกันอยู่สองประเภท อ่ะ ประเภทแรกคือ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน แบบใจคุณ สองเอาชีวิตเป็นเดิมพันแบบใจใส นะ พวกโจรเนี่ยเอาชีวิตเป็นเดิมพันแบบใจ คุณ จึงไปนรกครับ อันนี้ดูให้ดีนะ คือ ถ้าจะ เอาอะไรให้ได้จริงๆจังๆแล้วก็ เป็นกอบเป็นกำก็ต้องทำแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันทำแต่เวลาเอาชีวิตเป็นเดิมพันทำนั้น ก็แบ่งออกเป็นสองสายสายหนึ่งเอาชีวิตเป็นเดิมพันทำแบบใจคุณคุณ นี่เป็นเส้นทางของโจร ของคนใจบาป ขนาดโจรคนใจบาปคนเลวยังยังยังต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ลุยเลย ก็เพราะเอาชีวิตเป็นเดิมพันทำนี่ไง หมู่บ้าน นะตำบลหนึ่งหรือจะเป็นจังหวัดหนึ่งก็ตาม จะมีคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน มีโจรแค่ ไม่ถึงร้อย แต่ คนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน กลัวไอ้พวกนี้แล้วกันอะ กลัวไอ้มหาโจรแค่ร้อยอะ ฟังแล้วคุ้นๆนะเหมือนบ้านเมืองใครก็ไม่รู้ <laughs> นะ มีมหาโจรอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกมีอยู่นิดเดียว แต่พวกนั้นเนี่ย เอาชีวิตเป็นเดิมพันลุยเลย กอบโกยเลยโกงชาติโกงบ้านเมืองแค่นี้ก็กลัวไหมล่ะ กลัว นี่ไง พวกเผด็จการ ทั้งหลายในโลกนี้ มีพรรคพวกไม่กี่คนหรอก แต่มันก็เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทำให้โลกเนี่ยวุ่นวายปั่นป่วนกันไปหมด คนทั่วโลกเป็นร้อยเป็นล้าน นะ กลัวมันก็แล้วกัน เพราะฉะนั้น มันเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แต่ชีวิตเป็นเดิมพันของพวกมันใจขุ่น เมื่อใจหมอง นะใจก็ขุ่นก็ไป อบาย มันตัดสินก็ตรงนี้ พระภิกษุพระอรหันต์เอาชีวิตเป็นเดิมพันแบบใจใสๆอันนี้เป็นเส้นทางของนักสร้างบารมี อย่างพระอรหันต์ในอดีตพระอริยเจ้าในอดีต นะ บุพราจารย์ในอดีตของเรา จะเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันทำแบบใจใสๆการที่ท่านปราบมารปราบโจร ที่เอาชีวิตไปเดิมพัน แบบใจคุณ พวกที่เราพวกเราเนี่ยเป็นนักบุญตั้งใจสร้างบารมี ถ้า เอาแต่สร้างบุญสร้างแบบธรรมดาธรรมดา ก็จะแพ้ มาร นะแพ้โจรอีกเหมือนกัน เมื่อไหร่ เราเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ให้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวให้ได้ จุดนี้ ชนะ มันชนะจงตรงนู้น นะ มิฉะนั้นแพ้มันนะขอเตือนไว้ บางศาสนาลัทธิ นะเขาเผยแผ่ชีวิตเขาเผยแผ่พระศาสนาของเขาเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่ว่าจะเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ก็เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ฆ่าคนตายไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้าน แต่นั่นแหละ พอถึงจุดหนึ่งแล้วก็ ความบาปของมันก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยละลายไปหมด ประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ ก็ได้เลิกล้มหายตายจากสลายกันไปเยอะแยะ แต่กระสานซ่านเซนกันไป ด้วยตัวของเขาเอง บางศาสนารุกรานศาสนาอื่น ก็เอาชีวิตเป็นเดิมพัน แบบใจคุณ เมื่อประเทศที่เคย นะเป็นเมืองพุทธถูกรุกราน จากพวกที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน แบบใจคุณคุณ ทำไม เราจึงเสียเมืองพุทธให้เขา ไปล่ะ เพราะ คนพุทธของเรา ไม่ได้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน แบบใจใสๆปกป้องไง จึงต้องเสียให้เขาไป แต่ถ้าเรา นะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ปกป้อง ตายเป็นตายแล้วก็อย่างนี้ จะทำอะไรเราได้ นะฮะ พระอรหันต์ทุกพระองค์นะไม่ว่าจะเป็นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร ล้วนแล้วแต่ เอาชีวิตเป็นเดิมพันแบบใจใส คือต้องเข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้ ต้องหยุดต้องนิ่งในตัวให้ได้ ถ้ายังหยุดนิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไม่ได้ ใจไม่ใส ถ้าใจไม่ใส จะไปสู้จะไปลุยเขา เดี๋ยวมันใจคุณ กอดคอกันลงนรก ไปอีก นะต้องสู้แบบใจใส ทุกครั้งจะพูดจะสู้จะลุยอะไรกับใครต้องถามตัวเองว่าใจใสหรือเปล่า สู้แบบใจใสเหมือนพระอรหันต์ในอดีต นั่นก็คือ บุคคลเมื่อพันพันปีที่แล้ว เราก็สงสัยว่านักสร้างบารมีแบบเอาชีวิตไปเดิมพัน แบบใจใส ในยุคนี้มีหรือไม่ ตอบว่าตอบทันที นะ มี เห็นไหมเห็นใครอ่ะ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราไง คุณอาจารย์ของเราไง ที่ท่านสู้เอาชีวิตไปเดิมพันในการประพฤติปฏิบัติธรรม ในการทำวิชาแบบใจใส แล้ววันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราที่เอาชีวิตไปเดิมพัน ทำต่อแบบใจใส โอกาสชนะ จึงจะมี โอกาสจะกู้ พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองจึงจะมี อ่า นะหมดเวลา มาฟังสรุปกลอน นะมึนๆหน่อยนะ <laughs> เราโชคดีที่เรามีวันนี้ วันวันที่ได้สร้างบารมี เราโชคดีที่พบ ต้นแบบดี ท่านบ่มชี้ทิ้งชีพน้อมเชิดชู เราโชคดีที่ทันยุคหลวงปู่ จึงได้รู้วิชาธรรมกาย เราโชคดีที่เกิดเป็นหลานยาย รู้เป้าหมายถ่ายทอดอุดมการณ์ เพราะเรามีปูชนียาจารย์ พ้นปราบมารหนทางชนะมัน จะสำเร็จได้นำทุ่มเดิมพัน สู้ร่วมกันใจหยุด จุดนิพพาน อาทุ่ม เครียดมากเลยเมื่อวานเดินไปเดินมาเครียด <laughs> อ่า มาลากันด้วยกลอนสุนทรพ่อ วันพรุ่งนี้ขึ้นอยู่กับวันนี้ หากทำดีก็ต้องดีสิลูกเอ้ย มันขึ้นอยู่กับเราชายอื่นเลย อยากสเบยก็ทำให้ใจ สบาย เจริญพร
ดัง มณี ประดับจักรวาลพ่อนำความชื่นบานให้แด่พ้องชน ถ้อยคำพ่อช่ำเย็นดังหยาดสายฝน ดับความร้อนในกมล ทุกคนให้หมดสิ้นไป ผ่านไปแล้วเจ็ด สิบเก้าปี บุญบารมีของพ่องดงามสวัย แม้สังขารจะเปลี่ยนแปรไป แต่หัวใจยังเหมือนวันวานพ่อเชี่ยวชาญ ในทุกศาสตร์ บรรลือสีหนาทด้วยความองอาจกล้าหาญเป็นยอดนักปราชญ์ผู้มี อุดมการณ์ไม่มีผู้เปรียบปานในปฐพี คล้ายวันเกิด พ่อเวียนมา ยี่สิบเอ็ด ธันวามหาชนเปรมปรี ขอพระพ่อเปี่ยมล้นบุญบารมีเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต ให้แด่โลกนี้อนันตกาล ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบเก้าปี บุญบารมีของพ่องดงามสวัย แม้สังขารจะเปลี่ยนแปรไป แต่หัวใจยังเหมือนวันวานพ่อเชี่ยวชาญ ในทุกศาสตร์ บรรลือสีหนาทด้วยความองอาจกล้าหาญเป็นยอดนักปราชญ์ผู้มี อุดมการณ์ไม่มีผู้เปรียบปานในปฐพี คล้ายวันเกิด พ่อเวียนมา ยี่สิบเอ็ด ธันวามหาชนเปรมปรี ขอพระพ่อเปี่ยมล้นบุญบารมีเป็นแสงสว่ งส่องทางชีวิต ให้แด่โลกนี้อนันตกาล ขอพระพ่อเปี่ยมล้นบุญบารมี เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต ให้แด่โลกนี้ อนันตกาล